สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับไลน์เกมเศรษฐีวันนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราจะมาลุยลีกกับ เกรตาสายฟรีของเรานั่นเอง เราได้เล่นเป็นคนแรกเราก็ได้มาเจอกับเกรตาเหมือนกันนะ เซตที่ผมจัดมามีอะไรบ้างก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะ ก็คือมีหมวกอาร์คิวแล้วก็ บัตรเชิญเนรเทศ ไม่ใช่บัตรเชิญสิเขาเรียกว่าอะไรไอ้ตัวเนี้ย โดรนก๊อปปี้ราชาเนรเทศ แล้วก็บอทสวิตแล้วก็สุดท้ายเป็นหลุมดำบัตรเชิญนะ ทีนี้เบิ้ลสี่ไปก่อน ออกหกไม่เป็นไรนะ เรายังไม่ได้ดูฝ่ายตรงข้ามเลยว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูก่อน ผมคิดว่าอ่ายังไงยังไงตาแรกมันก็มีโอกาสสูงที่เราจะชนะ แต่ก็ห้ามประมาทแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราขอเบิ้ลสองนะทีนี้ เหมือนกับจับวาง โอ้โห อุตส่าห์พูดเอาไว้อย่างดีอ่าอย่างกับจับวางจริงๆด้วยนะทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วมันจะอวยหน่อย อ่าด่านนี้คือผมว่ามีเรามีโอกาสชนะได้สองทางนะ ก็คือชนะจาก ชนะจากการเล่นตกปลาหรือไม่ก็ชนะจาก อ่าอ่าการเล่นปกตินะ มันเล่นได้สองอย่างเลย มันมีโอกาสชนะได้สองอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตกปลาหรือว่าการ เล่นล้มเล่นวิกอะไรแบบเนี้ย สามารถทำได้แต่อยู่ที่ว่า เราจะชนะแบบไหน อืมเรามีโอกาสแบบไหนเราก็ชนะแบบนั้นเหมือนคล้ายๆกับลูกอมดาวอย่างเงี้ย ถ้าเรามีโอกาสที่จะโอ้ยชนะลูกอมดาวมากกว่าเราก็ไปลูกอมดาวเลยอย่างเงี้ยนะ อยู่ห่างๆเมืองเกรตาเอาไว้นะทุกคน เกรตาเขามีอะไรบ้าง มีหมวกไทเทเนียมโจมตีนะ มีโดรนก๊อปปี้ระเบิด มีบัตรเชิญของกระต่าย กระโดดแล้วก็สุดท้ายเป็นโล่พิทักษ์ที่ถูกเนรเทศนะ ทีนี้ผมใช้อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค ผมไม่ได้ใช้หมวกอาร์คชิลนะทุกคน ผมใช้เป็นหมวก อ่าดีชาร์จไทเทเนียมนะ ถือว่า มันดีแล้วก็หักล้างกันคนละอย่างนะ ถ้าเป็นตาเนี้ยผมควรจะเอาหมวกอาร์คชิลมา แต่ก็ ก็งั้นแหละทุกคนแบบ อ่ามันมีดีอย่างมันก็เสียอย่างนะ ดีตรงที่ถ้าเป็นหมวกอาร์คชิลอย่างที่บอกมันจะมีโล่เสริม แต่ว่าอย่างหมวกไอ้ตัวเนี้ยหมวกไทเทเนียมดีชาร์จเนี่ยมันเอาไว้ทำลายโล่ ทำลายเนี่ยโล่พิทักษ์ที่ถูกเนรเทศที่จำกัดสองครั้งอ่ะบังคับย้ายเราสามารถนี้ได้ ผมคิดว่านางจะเล่นวิกใส่เรานะ มาเล่นล้มซะด้วย ถ้านางจะเล่นล้มก็ไม่เป็นไร น่าจะวิกไม่ได้ด้วยแหละ เพราะว่า เราเองก็มีโดเนราเทศนะ กะว่าแบบ จะโจมตีเขาภายในครั้งเดียวเนี่ยเราเบิ้ลสองกลับมานะ อย่างน้อยๆเราก็ได้ดูดได้ดูด ถ้าเกิดดูดไม่ออกใช่ไหม เราก็สามารถที่จะ ลุ้นบัตรเชิญอีกหนึ่งครั้ง เป็นการทำลายโล่สองขั้นสามขั้นไปเลยนะ โอเค แบบนี้เชิญ อ่าทำลายโล่ไปสองขั้นเห็นไหม ทีนี้เราก็เบิ้ลสอง ถ้ามันไม่ออกสองมันก็ต้องออกสี่อะไรประมาณนั้น อ่า ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จัดไปที่ เขาเรียกว่าอะไรที่ ที่คุกนะเออโอเคโดนโอเค แล้วก็ผม ตัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หุ่นเลือกชิ้นนี้มา โอ้โห ไม่มีประโยชน์นะ งูขังอีกรอบ น่าจะจบบริบูรณ์แล้วแหละ โอเค มาดูตาที่สองกัน แต่นี้เราก็ได้มาเจอกับไนกี้นะ เราก็ได้เล่นเป็นคนแรกอีกแล้วทุกคน อะไรจะบังเอิญแบบจะบ่อยขนาดนั้นเนี่ย ขอเล่นเป็นคนที่สองหน่อยไม่ได้หรือ ใครได้ได้ไป สี่ เอ็ม คือเราเสียเปรียบนะที่เราได้เล่นเป็นคนแรกเนี่ย ทีนี้เราเบิ้ลสิบสอง ทำไมถึงเบิ้ลสิบสอง คือแบบลุ้นจะไปนี่ไง ไปยังจุดตกปลา คือผมอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามอยู่ห่างๆจาก ไนกี้เอาไว้ทุกคนแบบ อยู่ตรงไหนก็อันตรายถ้าเป็นไนกี้นะ แต่ว่าอยู่ห่างๆก็ดียิ่งอยู่ใกล้ยิ่งลำบาก ทีนี้เบิ้ลสิบสองไป มันไม่มีหลุมดำ มันมีหลุมดำด้วยนะ อันนี้เป็นไม่ไม่แน่ใจเป็นหลุมดำหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาส่องอีกที เอาสี่ห้าอะไรก็ได้ โอเค คือที่จริงไม่ได้จะให้เป็นห้าหรอก เออ มันบังเอิญ กลัว กลัวจะเบิ้ลเฉยๆนะ อ่า ดาบมันไม่ออกทุกคน ดาบไม่ออกก็ ถ้าเกิดตานี้นะ ที่จริงดาบไม่ออกอย่างเงี้ย เราก็ได้เปรียบนะ ได้เปรียบยังไง เพราะว่าแบบถ้าเราไม่ได้บินนะ เออ แต่นี่คือเราบินไง โชคร้ายหน่อยคือได้บิน ก็ ทำยังไงได้เนาะทุกคน ผมอยากจะให้เขาเรียกผมมา ผมคิดว่าน่าจะ ไม่ออกภายในทันทีหรอก เพราะว่า อืม ไปผุดตรงนู้นเฉยเลย คือมันจะไม่ออกทันที เพราะว่าเรามีโล่หลายขั้นอยู่ ดู ที่อยากให้โล่แตกก็ไม่แตกนะ ที่ไม่อยากให้แตกนี่คือ โอ้ ตก โอ้ย อ๋อ มันมีเมืองมัน ไปสิ ทีนี้เราก็มาตรงนี้นะ เผื่อเราจะเอาชนะอันนี้ได้ทุกคน เหมือนว่า ชนะตกปลาอย่างเงี้ย ที่จริงถ้าจะเน้นแต่ตกปลามันก็อาจจะได้ไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน เน้นแต่ตกปลาอย่างเดียวอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันอาจจะได้ แต่ว่ามันต้องเอาตัวที่แบบ ป้องกันหลายๆขั้นจริงๆอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะกันวิกกันล้มอะไรก็ตามแต่คือกันมาให้อย่างดีเลยเงี้ย นี่ตอนนี้ผมมาลุ้นบทสวิตเกรต้านะ ขังไหม อ๋อขังนะ โอเค ทีนี้เราจะ เราจะเบิ้ลสอง จะเอาหลุมดำไปช้อนนางนะ แล้วเราก็ต้องทอยสิบเอ็ดให้ได้ คือทำลายโลกไปหนึ่งขั้น เราต้องทอยสิบเอ็ดให้ได้นะ ออกเก้าแน่เลย โอเค ออกสิบเอ็ดอยู่ คือภาวนาขอให้มัน มันขังนะ ย้ายไปยังภายในแถว ไม่ออกด้วยทุกคน นี่ขังลุ้น ลุ้นขังนะ สามสิบ โอเค นี่ผมลุ้น ลุ้นขัง กี่เปอร์เซ็นต์อะ ตัดนางฟ้าสิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดอยู่นะ ได้ทอยอีกเหรอ คือมันชนะเราแล้วล่ะทุกคน โอเค สมหน้ามัน โอ้ย ดีนะที่มันเบิ้ลเกิน อ๋อ เราชนะตกปลาจนได้ทุกคน โอ้โห สมน้ำหน้าจริงๆ ตานี้คือแบบ โอ้โห ได้เล่นแบบเป็นคนแรกทั้งสามตาเลย แล้วก็ตานี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นศึกใหญ่เลยนะทุกคน เพราะว่าเราได้เจอกับตัวที่แบบ แบบเซตโหดๆ แบบเต็มๆ แบบซื้อแบบ มี มีแบบทั้งหมดอะ เปย์ทั้งหมดเลย ทีนี้เราเบิ้ลสี่ไป ออกสองก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เรา เราจะไปตกปลาอยู่แล้ว เราก็ลุ้นแบบ อย่างที่ผมบอกนะ มันสามารถที่จะชนะสองทางไง เออ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง ไปตกตรงที่มีจุดตกปลา แต่ว่าตอนนี้ไอ้ตัวนี้ดีหน่อยที่มันไม่มีสลับหลุมนะ สลับหลุมก็น่ารำคาญมาก ทีนี้เราก็ ไปยัง ที่ตกปลา มีสลับหลุม อ๋อ น่าจะเป็นออฟนะ ออฟกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ของผมก็มีออฟ ออฟนี้เหมือนกันนะทุกคน แต่มันติดกับ อ่า โดรนพิทักษ์วิกตอรี่อ่ะ ผมบางทีผมก็ชอบเล่นมากเลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกนั่นแหละ อืม เอาไว้แบบ เอาไว้สู้กับ เวลาเจอไนกี้อ่ะ เวลาไนกี้สลับหลุมอ่ะ มัน มันสนุกมากเหมือนกันนะ อ่า ทีนี้ เขาน่าจะเริ่มเล่นเราแล้ว โล่หนึ่งขั้น ไปเหรอ ไปนะ เอาเป็นว่าโดนในประเทศ คือโดนในประเทศมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่นี้ เอาเข้าไป ขอให้มันเป็นคอสตูมบัตรเชิญเถอะ เนี่ย แสงจันทร์นี่รำคาญมาก อุ้ย ช่วยหน่อยลูก โอ้ย มันชอนเราแน่ทุกคน เราหวังลมๆแรงๆว่าจะไม่โดน แสงจันทร์อย่าพึ่งแสงจันทร์ แสงจันทร์อย่ามา อย่า อย่า ไอ้แสงเวน ขายไปก่อนทุกคน เผื่อเราจะชนะตกปลานะ หวังลมๆแรงๆ หวังลมๆแรงๆนะทุกคน อ่า ใช้ไปก่อนก็ได้ผมมันไม่พอ ดูมันยิ้มเยาะเย้ยทุกคน เองเติมขนาดนี้อ่ะ ดูมันยิ้มเยาะเย้ย มันได้แค่ร้อยแปดสิบแปดสมน้ำหน้า อ่าผมอ่าเกมนี้ผมบอกอีกอย่างนะ คือผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า ในการที่จะชนะตกปลาได้มันจะต้องเล่นกี่ตาหรือว่า เล่นกี่ตาแล้วก็เล่นยังไงอย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันรายละเอียดของมันนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกู้ทำไม อือหือ หัวเราะแบบสะใจมาก เอาไปเลย เอาไปเลย ถ้าภูมิใจขนาดนั้นก็เอาไปเลย มันชื่ออะไรเนี่ย ซุปตาผีปอบ ใครก็ได้ไปแก้แค้นให้หน่อยทุกคน มันเติมขนาดนั้นเนาะ เราจะเอาอะไรไปสู้กับเขา เจอแต่ไนกี้แบบอีเวนต์นี้เจอแต่ไนกี้ มีเจอแบบพิวลงลงมาบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่เจอแต่ไนกี้ ทีนี้มีสลับหลุมด้วยนะ ไอ้จี้นี่แหละที่ผมบอกว่าน่ารำคาญ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ปิดมาใหม่ด้วยนะทุกคน แบบปิดมาแบบสดๆร้อนๆ เป็นสายเติมด้วยเติมตำนานให้ด้วยนะ เราก็อย่างที่บอกแต่อันนี้คือหลุมดำมัน เราทำอะไรไม่ได้ เว้นแต่ว่ารอมันโดนขัง มันได้ไปเจ็ดสิบห้าเยอะอยู่นะ ยังไง เจอวิกเลยเหรอ อย่าลืมนะ พี่มีตุ๊กตาบอทจับนะ ไม่ใช่สิบอทสวิตเออ พี่มีบอทสวิตนะ ขังนะ ขังนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน ไปข้างหน้าแล้วก็เลือกเมืองที่แพงที่สุดทุกคน ทีนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลุมดำของนางอ่ะ มันไม่มีผลนะ เพราะว่า นางโดนขังอยู่ เอาหมูแพงไป ขังหน่อยลูกขัง โอ้มันได้ตกปลาด้วยเหรอเนี่ย ไม่ขังเหรอขังหน่อย ไม่ขังแล้วก็ไม่ตัดนางฟ้าด้วยโอ้โห ใจคอทำด้วยอะไร ใจคอทำด้วยอะไรพี่ เห็นเพราะว่าเขามีบัฟเหรอ เนี่ยของเขาออกร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหม ยิงไปเลยทีนี้ ขายเมืองไหนดี เอาเมืองกระโปกนี้ไป โอ้โหโดนขังแล้วทุกคน เราไม่มีปัญญาทำอะไรได้เลยนะทีนี้ ดูนะตัดนางฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดูว่าตัดนางฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไง เห็นไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมขอดูหน่อย อืม แต่ของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก เบิ้ลสอง เบิ้ลสิบสองไป สิบเอ็ด ออกเก้าไปอีก ถ้าจะให้เขาชนะแบบเนี้ยไม่ให้เล่นก็ได้ ให้เขาชนะไปเลยแบบเนี้ย จะให้เล่นให้เสียเวลาทำไม ดูร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะเราอ่ะตัดนางฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกแต่เขาอ่ะ พูดแล้วจะหาว่าคุย เนี่ย เนี่ย ใจคอเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ความสามารถนะ มันวัดกันที่ว่าใครเติม ใครไม่เติม แค่สองตายังขนาดนี้ดู เจอตัวเมื่อกี้แล้วทุกคน ดูตัดนางฟ้าเจ็ด อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันน่าเจ็บใจไหมถามดิ ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาแล้วนะ อ่า เราจะไปยังจุดตกปลา ผมจะเล่นให้ได้สูงสุดห้าตานะ หรือเราอาจจะแพ้ก่อนนั้นก็ได้ ถ้าแพ้ก่อนก็วันหลังมาเล่นใหม่ เบิ้ลสอง ผมก็จะพยายามให้แลนด์มาร์คมัน มันติดกันนะ เพื่อที่จะได้แบบง่าย อ่า ที่แบบนี้หลุมดำไม่ออก เราตั้งใจจะให้หลุมดำออก เพื่อที่ จะไปสร้างตรงนั้นนะ โจมตีแบบโคตรรัว ขายก่อนทุกคน หวังลมๆแรงๆ ถ้าเราได้เล่นทีหลังอะนะ มันจบไปนานแล้วไอ้ตัวเนี้ย เอาใช้การ์ดไป ไม่มีปัญญาแล้วทุกคน ต่อให้เก่งกว่านี้แบบเราก็มีโอกาส เราก็แพ้ ถ้ามันจะอวยขนาดนี้นะ เจ็บใจมากไอ้ตัวนี้ ดูความ เฮ่ของเกมนะ ดูไว้